สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Ripper แล้วนะ แล้วก็วันนี้ก็เทปเทปที่สิบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดูดิเนี่ยเพทินัมผมไม่ขึ้นไม่ลงเลยฮะ โอเค วันนี้ผมตัดสินใจจะปิดซีรีส์ไอ้นี่ ซีรีส์กระทะทองแดงแล้วนะ เป็น Excalibur ฮะ ซึ่งเราเล่นมาหมดแล้วเนาะทุกทุกอาชีพแล้วนะครับ ที่ว่าเล่น Excalibur เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองเล่น Excalibur ดูบ้าง แล้วก็เล่นคู่กับโอ่งโอ่งของเรานั่นเองนะฮะ เป็นสาย Food Fighter นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นอีท่าไหนยังไงก็รับชมกันเลยดีกว่าฮะปึ๊บปึ๊บเอานี้มาช่องนี้มา แล้วก็ reroll หนึ่งทีแล้วก็โอเค หมุนนะปึ๊บผมชอบวางท่านี้มากเลยนะ แล้วก็วางอันนี้แล้วก็วางนี้ วางอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้โอเค ไปกันด้วยความรวดเร็วครับสำหรับ wave แรกผมขออนุญาตเร่งความเร็วฮะ เจอ Ripper ฝั่งตรงข้ามเหมือนกันนะปึ๊บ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 โอเค damage เราแรงกว่าฮะเพราะเขาไม่มีอาวุธเนาะไปอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็อันนี้มาหนึ่งแล้วก็เอาชุดเกราะมาเลยครับ <laughs> แล้วล็อกไว้ แล้วไปกันต่อฮะ ไม่ไหวครับ ถ้าสมมุติเราไม่ save play safe ตั้งแต่ต้นเกมนะ เราจะแพ้ยาวๆฮะ โอเค เดี๋ยวเร่งความเร็วอีกนิดนึง คิดว่าน่าจะไม่รอดอะเรา <laughs> เฮ้ยรอดเฉย อ่ะ ไปด้วยความรวดเร็วปึ๊บ นี้มากระเทียมมาแล้วก็ reroll หนึ่งทีแล้วก็เดี๋ยวกล้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ แล้วก็ใส่นี้เข้าไปแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งโอเค ไปกันต่อฮะ เร็วจริง เร็วจริงเร็วจัง โอเค เราเราไม่เร่งแล้วเราไม่เร่งแล้ว คือเมื่อกี้มันสำหรับ wave แรกๆนะ เพราะฉะนั้นเราจะผ่านไปเพราะว่าของมันยังไม่ค่อยมีนะ แล้วผมก็ อืมพยายาม alert ตัวเองอ่าพูดถึง alert ตัวเอง คือก่อนหน้านี้ผมเคยพูดเกี่ยวกับผมเวลาผมอัดคลิปใช่ไหมเสียงผมก็จะเบาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งมีเหตุผล <laughs> มีเหตุผล ผมก็ทำการขอโทษแล้วผมคิดว่าผมเป็นคนเดียวด้วยซ้ำนะว่า เอ้ย ผมเอนหลังออกหรือว่านั่งไม่สบายหรือเปล่า แต่สตรีมเมอร์ไอสตรีมเมอร์เขานี่ก็ไอสตรีมเมอร์ต่างชาติเนาะเป็นเหมือนกันกับผมเลย เป็นเหมือนกันฮะ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างเครียดฮะ เครียดจริงๆนะ เขาก็เลยแบบเล่นไปเล่นมาแล้วก็เลยถอยออกถอยออก <laughs> ถอยแบบถอยร่างกายออกมานะฮะ มันก็เลยแบบเมื่อยไง มันเมื่อยฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกมนี้ใช้ความคิดค่อนข้างมากฮะ พอเขาใช้ความคิดมากปุ๊บ มันก็จะแบบว่าเริ่มเงียบลงเงียบลง เพราะเขาต้องใช้ความคิดนะ ก็เลยแบบ เออ เป็นอย่างนี้นี่เองฮะ โอเค ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีน้ำยา ซึ่งน้ำยาอันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับเวฟแรกๆนะ เพราะว่ามันต้องใช้ โล่ สี่สิบห้า ในการเปิดขวดใช้มันนะครับ ใช้โล่ สี่สิบห้า ใช้เลือด สิบห้า นะครับ ในการเปิด เปิดใช้งาน อันนี้เราเรามีแค่โล่ เนี่ยโล่ตัวนี้ใช้ได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะไม่ถูกเปิดนะฮะ โอเค อันนี้มา reroll หนึ่งที อันนี้มา แล้วก็ reroll อีกหนึ่งที แล้วก็เห็ดมา reroll ไม่ได้แล้วฮะ ปึ๊บ แล้วก็ อืม อันนี้วางตรงไหนได้บ้าง อันนี้วางท่านี้แล้วกันฮะ ชึบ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  นี่ แล้วก็หมุนตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ เอิ่ม หมุนตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ แล้วก็ เออ เอานี้วางไว้ตรง นี้ อ่า วางไว้นี่ แล้วก็ วางไว้ตรง ไหนดี อันนี้ตรงนี้ ดีไหม ดีฮะ ไป ไปกันต่อฮะ ชึบ อืม น่าจะชนะได้นะฝ่ายตรงข้าม ถ้าติดที่เลือดเขามีมากกว่าเราเกือบเกือบสามสิบหน่วยเลยนะ มีเลือดมากกว่าเราสามสิบหน่วย แต่ สู้ตายครับ สู้ตายสู้ๆ แต่เรามีเกราะไง เรามีเกราะครับ จากกระเทียมด้วย จากชุดเกราะด้วยนะฮะ มันก็ค่อยๆสร้างกันไป ถามว่าซื้อเกราะมาตั้งแต่ต้นเกมดียังไง มันทำให้ต้นเกมเรา เราตายน้อยลงนะฮะ แพ้น้อยลงนั่นเอง แล้วเราก็จะเนี่ยมีดาวครบไปจนถึงปลายเกม <laughs> เฮ้ย อันนี้ คืออะไร เพิ่ม สี่สิบ แม็ก เลือดตอนเริ่มเกมนะฮะ แล้วก็ทุกๆสามวิเขาจะให้ค่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้ค่า ใช้ ใช้ค่าลัก ค่าฮีท มานา เพื่อเพิ่ม empower แล้วก็ เฮ้ย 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 น่าสนใจ เราสามารถมีของพวกนั้นได้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ในดาว ดาว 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 ดาวมันเขาบอกว่า ฟู้ด ฟู้ดด้วยเหรอ เอาใช้กับฟู้ดฮะ โอเค ปึ๊บ อืม เอากระเทียมวางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้นี่ ดีไหม ปึ๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ โอเค ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสายขี้โกงอีก <laughs> ไอ้พวกขี้โกงเอ้ย คือผมแบบยังเบื่อ <laughs> แต่ถามว่ามันมันเป็นแท็กติก มันเป็นกลยุทธ์อะใช่ จะบอก meta มันก็โอเคนะ คือถ้าสมมติเล่นไต่แรงมันก็โอเค แต่ทีนี้ด้วยความที่แบบเราเป็นคนเล่นเกมไง เราจะเล่นแบบเดิมซ้ำๆซ้ำๆตลอดมันก็ไม่ได้ <laughs> ต้อง แต่ในเมื่อมันมีให้เล่นก็โอเคอะ เราก็ทำได้แค่บ่นนะ <laughs> เราทำได้แค่บ่นนะครับ พวกเขาไม่ได้ยินอะไรเราหรอกเนาะ อ่า reload หนึ่งทีครับ อันนี้มา อันนี้มา แล้วเมื่อไหร่ stamina เราจะออกมาเนี่ย อันนี้สับปะรดราคาสี่บาท เอามาก็ได้ฮะ reload หนึ่งที แล้วก็อันนี้ โอ้โห อันนี้มา ตรงนี้ ตรงนี้ อืม ถ้าวางท่านี้ล่ะ วางท่านี้ดีกว่าเนาะเออโอเค ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อนี้เราได้ได้เห็ดมาสามหัวแล้วนะ ผมอยากได้เห็ดสักห้า เห็ดยิ่งมากยิ่งดีนะครับ ยิ่งมากยิ่งดีปึ๊บปึ๊บตัวนี้เขาก็เด้งเนี่ยเรามี max เลือดเพิ่มมาหรือเปล่า Start Battle สี่สิบ max เลือดนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรามีหนามมาจากไหนเนี่ยอ๋อหนามมาจากสับปะรด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสูสีครับสูสีตอนนี้เราได้เปรียบแล้วฮะ ได้เปรียบแล้วเดี๋ยวค่าลักออกมา ค่าลักออกมาสอง อันนี้เราต้องใช้ค่าอะไรค่า heat แสดงว่าเราต้องรอโอ่งฮะ ต้องรอโอ่งนะครับปุ๊บมาแล้วครับโอ่งแล้วก็อันนี้มาอันนี้มาอันนี้มาโอ้ซื้อให้หมด reroll หนึ่งทีเฮ้ยมาแล้วครับอันนี้รออีกแล้วก็จัดของ <laughs> จะจัดยังไงเนี่ย โอเคนี้รวมไปก่อนครับรีตรงนี้แล้วก็เอ่อ อันนี้ต้องวางตรงนี้ปะ โอเคเดี๋ยววางนี้ไปก่อนฮะวางตรงนี้แล้วก็ เจ้านี่วางตรง ไม่มีที่สำหรับนายว่ะ <laughs> ไม่มีที่สำหรับนายเลยอ่ะ เออ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ เอ้ย ชึบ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 อือฮึโอเคล็อกนี้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวพลาด สายดาบใหญ่ครับดาบใหญ่ที่เน้นความเร็วในการตีฮะเพิ่ม damage สองหน่วยทุกๆการตีนะครับแต่เรามีโล่ไงโอ้โหหายไปทีละเกือบยี่สิบปึ๊บมีโล่ครับมีฮีทนะมีฮีทปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีค่าลักออกมา ปึ๊บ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 เขา battle rage ครับ battle rage เราสู้ตายเราสู้ตาย ไม่ไหวฮะ เอาอันนี้มา เอาอันนี้มา reroll หนึ่งทีเอาอันนี้มาแล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ครับต้องใช้ ใช้เยอะมากๆครับบอกให้ใช้เยอะมากๆครับแล้วก็เอาสับปะรดออกมาก่อนแล้วก็เอาอันนี้วางตรงนี้ เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราต้องรวมกับ Excalibur เนาะ อันนี้วางตรงนี้ตรงนี้ อืมแล้วก็เออ วางไม่ได้ตรงนี้ต้องวางท่านี้ อันนี้ต้องวางท่านี้ฮะแล้วก็อันนี้วางท่านี้ไปก่อนแล้วก็ไปกันเลยครับด้วยความรวดเร็ว ไฟตรงข้ามโอ้โหไฟตรงข้าม <laughs> เขาแน่นเติบเลยอะแบบเป็นสายที่แน่นมากๆนะแต่เรามีโล่ไงมีโล่ครับมีโล่เด้งมาเด้งมา เด้งมาถ้าเล่นดีๆนี่ติดพิษสูสีกับไอ้สาย ถามว่าสาย Excalibur หวังให้ศัตรูติดพิษได้ไหมผมว่ากูเบิร์ดดีกว่านะฮะจากที่ดูมาเนี่ยกูเบิร์ดดีกว่านะครับนี่เพิ่ม max เลือดมาครับโอ้ยดีมากเลยฮะ แต่เขาจะใช้เรื่อยๆหรือเปล่าใช้เรื่อยๆครับเพิ่ม max เลือดมาเฮ้ยมันจะกลายเป็น key item ผมนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่เลยครับใช่เลยของดีครับซึบปึ๊บ reroll หนึ่งทีมีกระเป๋า หนึ่งช่องครับแล้วก็ ขอกระเป๋าอย่างอื่นได้ไหมอันนี้สองลูกพอแล้วมั้ง reroll อันนี้หนึ่งบาท อ๋อหนึ่งบาทแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจัดของแป๊บหนึ่งฮะ โอเค น่าจะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เรายังไม่มีที่ว่างพอที่จะใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง everything ไปได้นะ ยังไม่พอ โอ้โห ใส่ขวานมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เรามีเกาะร้อยยี่แล้วครับ ร้อยยี่ ตีเข้าไป ตีเข้าไป trigger ขึ้นมาครับ trigger ตอนนี้เรารอ เรารอค่ารักครับ รอค่ารัก รอค่ารักออกมา จะออกมาให้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าสมมุติไม่มีค่ารัก นี่ นี่ฮะ ต้องมีค่ารักแล้วน้องจะแตกออกมาฮะ ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย กลายเป็น key item เนี่ยถ้าสมมุติเราไม่ได้คุกกี้นะ ไม่ได้คุกกี้รันเรานี่แบบแย่เลยนะนะ ปุ๊บ reroll หนึ่งทีมีอันนี้ลดราคา มันไม่มีที่วางไงหนู ปุ๊บ วางอันนี้แล้วก็อันนี้ อืม ตรงนี้เหลือ เหลือช่องบนฮะ เหลือช่องบนแล้วไงสิ เออ ไอ้นี่ก็อยากได้นะ reroll หนึ่งที reroll อีกหนึ่งที ก็ อืม กระเป๋า อีกหนึ่งใบกับอีกหนึ่งช่อง อืม ใส่อันนี้เข้าไป ใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวผมขยับอันนี้ดีกว่า อือฮึ แล้วก็อันนี้ถ้าสมมุติวางตรงนี้แทน บลูเบอร์รี่ไปวางตรง อ้าว ตัวนี้เป็นอาหาร อ๋อ เป็นอาหารด้วย เป็นอาหารถ้างั้น มันต้องอยู่ตรงนั้นแหละฮะ เออ reroll หนึ่งที ไม่มีอะไร ไปกันต่อฮะ กลายเป็น key item เรานะ น้องคุกกี้เนี่ย น้องคุกกี้รันเรานะ คือมันสามารถที่จะเพิ่ม max เอช พี ได้ คือเกมนี้โชคดีมากอะ เดี๋ยวลงคลิปเลย ลงคลิปเลยฮะ เพราะว่าผมเล่นมาเป็นสิบสิบตาแล้วเนี่ย เล่นไม่ชนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ทะลุด่านที่เก้านะ นี่ไง เด้งมาแล้วฮะ เด้ง max เอช พี ขึ้นมา เด้งทีละยี่สิบอะ ใช่ไหม ปึ๊บ ใช่ครับ เด้งเก้าสิบ เด้งเบิ้ลด้วยเหรอ อ๋อ เดี๋ยว เฮ้ย เจอ เจอไอ้นี่ใหม่ครับ เจอเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ เจอ meta ใหม่ฮะ meta ใหม่ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ น้องเขาแตกซ้ำฮะ คือ trigger ซ้ำ trigger ซ้ำด้วย ด้วยเอ็กคาลิเบอร์ฮะ ซึ่ง เฮ้ย ผมก็แบบ อะไรวะ คือปกติก็ไม่ค่อยสังเกต <laughs> ปกติไม่ค่อยสังเกต คือปกติไม่รู้ไง อันนี้ เอ้ย อันนี้ อันนี้ต้องไอ้นี้ได้ นี่หว่า ลืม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  เสร็จปุ๊บ อันนี้มา แล้วก็วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ นี้ตรงนี้ อันนี้ตรง ตรงนี้แล้วก็อันนี้มา อันนี้วางใส่นี่ฮะ แล้วก็ชุดเกราะพอแล้ว <laughs> พอแล้วพอแล้ว เออ อันนี้มา นี้มาปุ๊บปุ๊บ อันนี้วางตรงนี้ แล้วก็ อืม อันนี้วางนี่ อ่ะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ผมวางท่านี้ล่ะ ท่านี้แล้ววางกล้วย วางกล้วย มันต้องใช้บลูเบอรี่ฮะ ใช้บลูเบอรี่ ถ้างั้นก็ต้องมาแซมตรงนี้ บลูเบอรี่วางนี่ อันนี้วางตรงนี้ โอเค ทั้งคู่ได้ ได้หมดแล้วนะ trigger หมดแล้วครับ ตรงนี้ได้หนึ่งอัน นี้ได้สอง ถ้าวางตรงนี้อ่ะ ได้ ได้หนึ่ง <laughs> ได้หนึ่งเองอ่ะ ถ้าสมมติผมวางตรงเนี้ย อันนี้ อัน อันนี้ได้สาม อันนี้ได้หนึ่ง <laughs> สับปะรด อะไรของเขา โอเค ไปกันต่อฮะ เสียดายนะนี้สี่บาท แต่เราไม่มีช่องวางฮะ ไปตรงข้ามสายมังกรครับ สายแม่มังกร โอ้โห โอ้โห เจาะเกาะเรา เจาะเกาะเรา โอเค เดี๋ยวเรารอ รอคารัก รอคารัก รอคารักเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมา ปุ๊บ โอเค โอ้โห trigger ซ้ำ ทิก ขอขอคารัก เด้งขึ้นมาอีก ขอคารักอีกที ขอคารัก <laughs> ไม่พอ โอเค มีการแพ้เกมแรกออกมา ปุ๊บ อื้อหือ อันนี้เสร็จแล้วก็อันนี้วาง <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มัน อ่ะ นี่อีกอันหนึ่ง reroll หนึ่งที มีหมอนข้างมาอีกหนึ่งอัน มีหมอนข้างมาอีกหนึ่งอัน แล้วไงสิ อืม วางตรงนี้ฮะ อืม วาง วางได้หมด วางได้หมด อันนี้ อ่ะ ไอ้ตรงนี้มันได้แค่ แค่ แค่ แค่ด้านเดียว เสร็จปุ๊บ อันนี้ เออ มัน มันวางได้แค่สองช่องฮะ reroll หนึ่งที มี reroll อีกหนึ่งที มีสับปะรดฮะ วางตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บ อืม เต็มช่องครับ ช่องนี้ยกให้นายคนเดียวฮะ ยกให้นายคนเดียว แล้วก็ อืม ตังหมด หมดตัง ศูนย์บาท ศูนย์บาท แล้วก็เดี๋ยวนะ อืม ปึ๊บ อันนี้ก็ได้แค่ช่อง <laughs> มันอนาถจัง ช่องเดียว ช่องเดียว โอเค ไปกันต่อฮะ อันนี้เดี๋ยวได้โล่เพิ่มครับ เดี๋ยวเราจะสะสมแค่โซน skin นะ สองร้อยแล้วครับ โล่สองร้อยแล้ว ปึ๊บ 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 ขอลักออกมา ค่าลักออกมา ปึ๊บ ค่าลักออกมาแล้ว trigger สองทีติด ขอค่าลักออกมา ทิก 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 ทิกอีก ทิกอีก โอ้โห มัน เฮ้ย กลายเป็น key item ไปเลยอะ กลายเป็น key item เลยฮะ ตอนนี้เลือดผมสามร้อยห้าสิบแล้วอะ คือก่อนหน้านี้ผมเล่นมาหลายตาแล้วผมไม่ได้ตัวนี้นะ ไม่ได้ตัวนี้ผมเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันไม่มี item ไหนที่สามารถที่จะเพิ่ม เพิ่มเลือดขึ้นมาได้พออะ มันไม่พอจริงๆ กล้วยแค่ลูกสองลูกนะฮะ กล้วยมันฮิวแค่สี่อะ แล้วมันโดน damage ทีร้อยกว่าร้อยกว่าใช่ไหม มันไม่พอ ถ้าไม่มีตัวนี้ออกมานี่โอ้โห เออ อันนี้อีกลูก <laughs> แล้วก็ reroll หนึ่งทีมีช่องบ้างไหมเนี่ย <laughs> โอเค มีช่องมาแล้วครับ ปึ๊บ อ่า ช่องอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ออมมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ยังไงสิ เออ Reroll หนึ่งทีมีอ่านี่ล็อกไว้ฮะล็อกไว้ล็อกไว้ ต้องใช้ต้องใช้เพราะว่าอะไรเราจะต้องอมตะแล้วนะ เราจะต้องเป็นอมตะบ้างแล้วนะครับ โอเคฝ่ายตรงข้ามสายกระทะเหมือนกันนะสายนี้ก็เป็นสายที่ยอดฮิตเหมือนกันนะครับแต่เขา ไม่ได้วางของได้เหมาะเท่าที่ควรนะ แต่ต้องดู battle rate นะครับดูดูถูกเขาไม่ได้นะ โอเคค่ารักออกมาแล้วฮะ ค่ารักออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บมี regen ครับ regen ขึ้นมา regen มาอีกอืมตอนนี้ stamina เราจะไม่พอแล้วฮะแล้วกล้วยเราอ๋อกล้วย <laughs> กล้วย trigger กับหม้ออยู่ <laughs> กล้วย trigger กับหม้ออยู่ครับปึ๊บอืมอืมเจ็ดสิบแปดสิบโอ้โหแบบนี้ดิคือปลายเกมจริงๆฮะ ปลายเกมจริงๆ สายเนี้ย อันนี้เปิดหมดแล้วเนาะเปิดหมดแล้วฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะ stamina ไม่พอใช้ครับปัญหาบังเกิดเอาไงดีอันนี้วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บอือหือแล้วนี่วางไว้ตรงนี้อ่า แล้วก็ reroll หนึ่งทีมีสับปะรดนะ <laughs> reroll อันนี้ล็อกไว้ใส่ตรงไหนได้บ้างปึ๊บ เอ้ยอันนี้อีกอันนึงตังเหลือบาทหนึ่งฮะแล้วก็ ขอย้ายที่ได้ไหม อืม อ่ะเดี๋ยวนะย้ายที่ตรงนี้แล้วก็ อันนี้วางตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็อันนี้วางนี่วางนี่ ได้แล้วอันนี้ขาดหนึ่ง ขาดหนึ่งเอ้ามันขาดได้ยังไง อ๋อเออเออโอเคโอเค ปึ๊บแล้วก็เอาอันนี้วางตรงนี้แล้วกัน คือผมตั้งใจจะวางไว้ตรงนี้นะ ปึ๊บหรือว่าวางนี้ดี <laughs> กลายเป็นสับปะรดมันมันเกะกะอ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วเราจะเป็นอมตะกันแล้วนะฮะโอเคไปกันต่อฮะต้องการช่องเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ อีกนิดหน่อย ชึบอืมสองร้อยห้า สองร้อยห้าอมตะแล้วอมตะแล้วฟาดฟาดต่อฟาดต่อเขามานาสิบเอ็ดหน่วยสิบเอ็ดขึ้นมาแล้ว double trigger มา ขออีกที่สิบ สิบเอ็ด double trigger มาอีกแปดสิบ trigger พึบพึบพึบ โอเค trigger อีกทีนึงสูสีสูสีสูสูอุ้ยแพ้เฉย <laughs> ไหนดูสิ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ดูสิ เลือดเรามีมีมากกว่าเขานะฮะปึ๊บปึ๊บ เนี่ยร้อยกว่าต่อยี่สิบเก้าอ่ะเกิดอะไรขึ้น คริเจ็ดสิบเขาคริฮะ เนี่ยคือจะชนะอยู่แล้วจะชนะอยู่แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเกิดอะไรขึ้นเดลห้าสี่สิบห้า damage จาก Falcon Blade Falcon Blade ตีซ้ำสองทีฮะ นาทีที่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด แล้วก็อันนี้ เจ็ดจุดสี่เจ็ด Falcon Blade ตีซ้ำสองที ด้วย ability ของเขา attack twice ฮะ <laughs> โจมตีซ้ำสองครั้ง <laughs> ขี้โกงจริงๆเลย คือแบบอะไรวะ อยู่ดีก็พลิกเกม เออ อ่ะ อันนี้มาวางตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้มาวางตรงนี้ อ่า แล้วก็เอาอันนี้มา วางตรงนี้ก่อน รีโหลดหนึ่งทีมีอะไรอีก อะไรตังหมดแล้วเหรอ ห้าบาท เดี๋ยวนะ ถ้าสมมติผมซื้อมาผมวางไหนได้ วางไว้แถวบน แล้วไง ถ้าวางไว้ตรงนี้อ่ะ ปึ๊บ อือฮึ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ อ่า โอเค อันนี้วางไว้ตรง ต้อง ต้องวางท่านี้อ่ะ ท่านี้ แล้วก็อันนี้ได้ สองจุด อืม อันนี้ได้ สอง สอง แล้วอันนี้วาง อืม แต่ถ้าสมมุติขายแล้วซื้อมาปุ๊บ มันจะได้นี่แถวหนึ่งใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลองดูสิ ขาย นี้วางตรงนี้ นี่ขายนี่ฮะ แล้วก็ซื้อมาวางนี่ ซื้อมาวางตรงนี้ ค่าเท่าเดิมนะ ค่าเท่าเดิม แล้วก็รีโหลเล่นหนึ่งทีสิ ขออีกทีสิ โอเค เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ ไปกันต่อฮะ เหลือกี่เวฟเนี่ย ถือว่า โอ้โห <laughs> จะบอกว่าถือประสบความสำเร็จ แต่ดูสิเนี่ย เจอสายสตันอีกแล้วครับ สายสตันอีกแล้ว ฮึบ เราอมตะแล้ว อมตะ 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 ขอค่ารักหน่อย ค่ารัก double trigger ขึ้นมา โอ้โห โอ้ย เราโดนติดพิษแรงครับ ติดพิษแรง ติดพิษแรง stun ด้วย อือโดนสักที โดนสักที โดนสักที อือโอเค เกือบแพ้นั่นเนี่ยเราอะ อืม อันนี้วางนี่ แล้วก็ อืม เอาไงดี เอายังไงดี ถ้าสมมุติเอาบลูเบอรี่ออก บลูเบอรี่ตัวนี้ แล้วก็ เอิม อ่า อืม ถ้าสมมุติเอานี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ สอง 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 ปุ๊บ เอาบานาสกินวางตรงนี้ ปึ๊บ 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 หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อันนี้วาง วางมันตรงนี้เลยไปเลย ได้ไหม ได้สี่หน่วย เอาวางตรงนี้แล้วกัน นี้วางท่านี้ฮะ เนี่ยมันวางได้เนาะ มันวางได้ฮะ ถ้าสมมติวางท่านี้ แล้ววางท่านี้เกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ฮะ ปึ๊บ อืม อันนี้ก็ได้สอง เอาวางตรงนี้แล้วกัน แล้วก็กระเทียม <laughs> กระเทียมเพิ่งขาย รีโหลดหนึ่งที ขออีกทีดิ ไม่มีอะไรครับ ไปกันต่อฮะ อือฮึ ปึ๊บ สองร้อยเจ็ดสิบห้า โอ้โห จะฝ่ายตรงข้ามครับ เจ็ดสิบห้า ตีทีเดียว <laughs> เราเอามาตาเลย ร้อยสาม ครับ มีการโจมตีทะลุเกาะนะ double trigger ขึ้นมา ปึ๊บ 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 double trigger ขึ้นมา เร็ว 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 จะตายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> โอเค ฝั่งตรงข้ามติดพิษ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบแปด มีการลบ ลบพิษครับ มีการตีกันรัวๆ เราก็ โอ้โห สามร้อยสามสิบเจ็ด <laughs> เดี๋ยว กะไม่ให้รอดกันเลยเหรอ <laughs> กะไม่ให้รอดกันเลยเหรอครับ ฮะ เราอะ จะแรงไปไหนเนี่ย ไอ้เม็ดนี้เม็ดเดียวเลยนะเนี่ย มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีทะลุเกราะครับ มีคนบอกมานะ เพราะว่าไอ้งวดที่แล้ว <laughs> งวดที่แล้วอะไร เกมที่แล้วเราก็โดน ผมก็โดนมานะ คือแบบเกราะไร้ความหมายอะ แล้วแบบเรามีเกราะตั้งมากมายขนาดนี้แล้วแบบ โอ้โห แล้วก็เอาอันนี้มาได้ไหม อืม เอามาวางไว้เฉยๆฮะ รีโหลดหนึ่งที มีสับปะรด อันนี้วาง วางแล้วไง รีโหลดหนึ่งที มีอันนี้หกบาท สี่บาท สี่บาทแล้วขาย อันนี้อีกอันหนึ่ง ไม่รู้มันจะอมตะได้สองทีหรือเปล่านะ รีโหลดหนึ่งที แล้วก็มีเห็ด <laughs> สามบาท เห็ดสามบาท ถ้าสมมติผมขายอันนี้ เออ ขายกล้วย พอใช้ไหมเนี่ย stamina เราอะ ขายกล้วยเอาเห็ดฮะ ต้องจบให้ไวครับ โอ้ ฝ่ายตรง ฝ่ายตรงข้ามครับ เน้นความเร็วกันคลีฮะ ดูสิเนี่ย <laughs> ดูสิเนี่ย หูย แปด ประมาณ เจ็ดแปด ทีอะ ดูดิ เฮ้ย อมตะสองที <laughs> อมตะสองที แต่เรายัง ยังต้องรอรอบครับ ต้องรอรอบ ไม่ไหวฮะ อื้อหือ โอ้โห อันนี้ด้วยเหรอ คือเขาเน้น เน้นการวางแบบ กะกินสนิ stamina อย่างเดียว ไม่สน ไม่สนกล้วย สนอะไรเลยนะ คือประมาณว่ากินก็เติม กินก็เติม กินก็เติมเลยนะครับ แล้วเนี่ยเขาละทิ้งซึ่งการป้องกันหมดแล้วฮะ คริ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้อยไปไหมเนี่ย น้อยไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะกระเป๋าก็อยู่นี่ กระเป๋าเขาบอกว่าคริ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกทุก ค่ารัก อ๋อ ค่ารักเขาหายไปเพราะไอ้นี่แน่เลยเนี่ย เพราะว่าถ้าสมมุติเขาแทงไม่โดนเขาจะเสีย เอ้ย เขาจะได้ lucky cover แต่ถ้าเขาแทงโดนเขาจะได้สาม lucky ใช้สาม lucky ในการเพิ่มสาม damage แต่ถ้าโจมตีไม่โดนก็จะได้สาม luck สาม luck เออ ดูแปลกดีเนาะ โอ้ แพ้เกมสุดท้ายอีกแล้วครับ ก็มันเล่นไม่ได้นะ เอาพูดพูดตามตรง สายนี้เล่นไม่ได้นะ <laughs> จริงๆ ผมบอก ผมยืนยันนะ อย่านอนยันเลย ถามว่า เอาแล้วทำไมพี่ เอ้ย ทำไมผมเล่นได้ เพราะว่าผมมีตัวนี้เลยฮะ ผมบอกเลยเป็น key item เลยฮะ ไอมันอ่านว่าอะไร จิงเกิลจิงเกอร์เบล จิงเกอร์เบลเจอรี่ใช่ไหม ใช่จิงเกอร์เบลเบอรี่เออโอเคตัวนี้ฮะผมเล่นได้เพราะตัวนี้จริงๆชุดเกราะมีเท่าไหร่ไม่พอโอ่งกระทะไม่พอถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเล่นไม่ได้ เพราะเราไม่มีไอ item item ที่จะฟื้นฟูเลือดฮะซึ่งโอ่งเนี่ยมันไม่พอจริงๆเห็นไหมมันมีแค่สิบเจ็ด ฮิวสิบเจ็ดแล้วเราโดนโดนแต่ละดอก <laughs> ขนาดเมื่อกี้ผมมีอมตะสองทีแล้วดูดิชุดเกราะผมขึ้นมาสองร้อยกว่าเลยนะ เนี่ยสตาร์ทมาปุ๊บแบบ สองร้อยเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบห้า เกราะสองร้อยเจ็ดสิบห้าเลือดอีกสี่ร้อยกว่า สี่ร้อยกว่าเพราะว่า ตัวเนี้ยเขาจะบวก max เอช พี max เลือดนะฮะสี่สิบหน่วยแล้วนะฮะ บวกสตาร์ทมาปุ๊บบวกไปเลยสี่สิบหน่วยซึ่งผมก็ถึกมากๆแล้วนะ ถึกมากๆแล้วก็ มีพิษอีกอ่ะตอนสุดท้ายเราทำพิษให้เขาได้เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบแปดถือว่าน้อยนะถือว่าน้อย น่าจะมีการลบ buff เอ้ยลบ debuff ไปนะฮะ buff เรามีทุกอย่างพร้อมแต่เราไม่มีของที่ใช้ในการ ฮิวเลือดฮะตอนนี้คือทั้งทั้งเกมเนี่ยผมมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ <laughs> ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่เพิ่ม max เอช พี ยี่สิบหน่วยเนี่ยแล้วผมต้องรอค่า luck นะฮะเนี่ยค่า luck มันจะเด้งขึ้นมา ซึ่งค่า luck มาจากไหน ค่า luck มาจากบลูเบอร์รี่ฮะ <laughs> ค่า luck เดียวของผม luck เดียวใจเดียวของผมเนี่ยมีแค่บลูเบอร์รี่ฮะ เพราะผมไม่ได้ซื้อขลุ่ยมาแล้วก็โอ่งเนี่ยก็ไม่ได้มีเพิ่มค่า luck ให้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมรอได้ก็คือรอ mana ผมเต็มสิบเต็มสิบปุ๊บมันถึงจะสร้างค่า luck มาให้ก็คือมีลูกหลง luck ออกมานะฮะ luck หลงออกมาโอเค อ่าโอเค ก็ไม่แนะนำถ้าสมมุติไม่มีไม่มีเจ้านี่ไม่แนะนำให้เล่นเลยฮะแล้วก็ถ้ามีชุดเกราะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งวางตรงนี้ไม่รู้ตัวไหนอ่ะผมคิดว่าน่าจะ พอไหว <laughs> แค่พอไหวนะ โอเค เหนื่อยนะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ